หอยมือเสือซึ่งครั้งหนึ่งเกือบสูญพันธุ์ ปัจจุบันสามารถขยายพันธุ์ให้กลับมาเป็นสมบัติแห่งท้องทะเลได้อีกครั้ง หอยมุกจานหอยสำหรับผลิตไข่มุกเลี้ยง กรมประมงสามารถเพาะพันธุ์หอยมุกจานของไทย จนสำเร็จผลอย่างดีณโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลที่เกาะมันในอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่เห็นนี้ การเพาะพันธุ์อนุรักษ์เต่าทะเล ได้ดำเนินมาตั้งแต่พุทธศักราช 2522 ตราบจนปัจจุบัน ความสำฤทธิ์ผล ได้ก่อเกิดความหวังในการอนุรักษ์เต่าทะเล ให้คงอยู่คู่ทะเลไทยต่อไป ภาพกวางผา สัตว์ป่าสงวนหายาก1 ใน 15 ชนิดนี้ บันทึกได้ที่ป่าอมก๋อย บ่งบอกถึงการเป็นถิ่นกำเนิดของกวางผา ซึ่งเหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทย ป่าอมก๋อยเป็นป่าที่มีอาณาเขตติดต่อ3จังหวัดคือเชียงใหม่ลำพูนและตาก มีเนื้อที่ประมาณ 1,400,000 ไร่ แต่เดิมอุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้และสัตว์ป่าชนิดต่างๆ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงทราบถึงปัญหาการบุกรุกทำลายป่าอมก๋อยมีพระราชดำริให้เร่งดำเนินการฟื้นฟูอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ ได้พระราชทานความช่วยเหลือราษฎร ให้ดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรกรรมและงานหัตถกรรม พร้อมทั้งช่วยดูแลรักษาป่า ในลักษณะโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โปรดให้จัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอมก๋อย เพื่อทำการวิจัยขยายพันธุ์ ป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าหลายชนิดต้องสูญพันธุ์เช่นไก่ฟ้า กวางผา หมีควาย และเนื้อทรายเป็นต้น นับเป็นการรักษาพื้นป่าสำคัญของภาคเหนือ ซึ่งครอบคลุมเทือกเขาอันเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำปิง และแม่น้ำย่อยๆอีกหลายสายของประเทศ ความร่มรื่นของป่าต้นน้ำแม่สงะนี้ แสดงถึงความสมบูรณ์ของป่าดิบเขาผืนนี้ ซึ่งมีเนื้อที่ 172 ตารางกิโลเมตร อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่ขานแม่วาง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ แนวป่าหนาแน่นไปด้วยพันไม้ เช่นมณฑาป่า และต้นหนังช้าง หรือพันชุลี ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ ขนาดวงรอบกว้าง 3 คนโอบ สูงกว่า 40 เมตร เมื่อทรงทราบถึงการบุกรุกป่าต้นน้ำผืนนี้ ในพุทธศักราช 2543 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับแรมกลางป่า เพื่อทรงศึกษาธรรมชาติ และพระราชทานกำลังใจ ให้หน่วยจัดการต้นน้ำแม่สงะ ช่วยกันปกป้องรักษาป่าต้นน้ำสมบูรณ์ผืนสุดท้าย ในเขตลุ่มน้ำแม่แจ่มผืนนี้ ให้ดำรงอยู่ต่อไป พุทธศักราช 2553 ได้ทรงรับทราบข้อมูลที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำรวจพบป่าสักที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ขึ้นอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ลุ่มน้ำปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเป็นป่าสักธรรมชาติ ที่สามารถเจริญเติบโตได้ที่ระดับความสูง 1,300 เมตร ต่างจากที่เคยบันทึกไว้ว่า ไม้สักกระจายพันธุ์ได้ในระดับ 750 เมตร จากระดับน้ำทะเล และยังสำรวจพบความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติมากมาย ทรงรับโครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สัก และพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรลุ่มน้ำของ ลุ่มน้ำปาย อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และพระราชทานชื่อป่าสักธรรมชาติผืนสำคัญนี้ว่า ป่าสักนวมินทรราชินี การทรงงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ จะเป็นร่มพระบารมี ที่แผ่ร่มเงาช่วยพิทักษ์ป่า รักษาต้นน้ำลำธารภาคเหนือ ให้ดำรงประโยชน์แก่ชาวไทยต่อไป ถึงโตรกตรวยห้วยพยูนจะหยุดร้อน เห็นแรดนอนอยู่ในดงให้สงสัย เรียกกันดูด้วยไม่รู้ว่าสัตว์ใด เห็นหน้าใหญ่อย่างจระเข้ตะคุกตัว บทกลอนในนิราศเมืองแกลงบทนี้สุนทรภู่บรรยายถึงสภาพความรกชัฏของผืนป่าและสัตว์ป่า ซึ่งท่านได้พบเห็นระหว่างการเดินทางผ่านป่าตะวันออก เมื่อพุทธศักราช 2349 นับเป็นบันทึกบอกเล่า ถึงอดีตความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าขนาดใหญ่ ตอนกลางภาคตะวันออกของประเทศ เมื่อกว่า 200 ปีมาแล้ว ป่าผืนนี้เดิมเรียกกันว่าป่าพนมสารคามมีอาณาเขตติดต่อ 5 จังหวัดคือฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีและสระแก้ว เป็นผืนป่าขนาดใหญ่ต่อเนื่องกับป่าในประเทศกัมพูชา ปัจจุบันเหลือพื้นที่อยู่เพียงประมาณ 1,300,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 5 เขต คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง และอุทยานแห่งชาติเขา15ชั้น ด้วยลักษณะพื้นที่เป็นป่าลุ่มต่ำ เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานและการสร้างเส้นทางคมนาคม ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด จึงถูกบุกรุกอย่างต่อเนื่อง และนับแต่พุทธศักราช 2530 การบุกรุกถางป่าใช้พื้นที่ รุนแรงถึงขั้นวิกฤต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงห่วงใยปัญหาการสูญเสียป่าผืนนี้เป็นอย่างยิ่ง จึงมีพระราชดำริ ให้จัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออก เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อพุทธศักราช 2536 มีการจัดทำแผนแม่บท บริหารจัดการพื้นที่ป่าอย่างเป็นระบบ เร่งอพยพชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์ออกมาอยู่ในเขตพื้นที่พัฒนารอบนอก พร้อมจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างรายได้เสริมด้วยงานเกษตรกรรม ปศุสัตว์ และงานศิลปาชีพ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ พระราชทานความช่วยเหลือ พร้อมทั้งทรงปลูกจิตสำนึกให้ชุมชนเหล่านั้นคำนึงถึงคุณประโยชน์ของการอยู่ร่วมกับป่า โดยไม่ทำลาย ในเวลาเดียวกัน การอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ก็นับเป็นหัวใจของผืนป่าแห่งนี้ ด้วยเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์จำนวนมาก เช่นต้นพระเจ้าห้าพระองค์ และพืชหายาก เช่นกระเช้าสีดา เป็นต้น สัตว์ป่า เช่นกระทิง ช้างป่า วัวแดง จระเข้น้ำจืด จนถึงไก่ฟ้าพญาลอ ซึ่งพบมากที่สุดในป่าผืนนี้
ดีใจที่ทราบว่ายังมีช้างอีกตั้ง200เชือก
ณ วันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงติดตาม และพระราชทานกำลังใจให้หน่วยงานต่างๆ ได้ร่วมกันฟื้นฟูอนุรักษ์ ป่าลุ่มต่ำผืนสุดท้ายของประเทศผืนนี้ ให้ยังคงรักษาแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำประจินบุรี และแม่น้ำประแส ให้ดำรงอยู่ต่อไป